ครับ สวัสดีครับนี่ผมมีเรื่องต่างความคิดมาฝากกันนะครับ ในห้องเรียนวันหนึ่งไอน์สไตน์ถามนักเรียนว่า มีคนซ่อมปล่องไฟสองคนกำลังซ่อมปล่องไฟเก่า พอพวกเขาออกมาจากปล่องไฟ ปรากฏว่าคนหนึ่งตัวสะอาดอีกคนหนึ่ง ตัวเขอะขะเลอะเทอะเต็มไปด้วยเขม่า ขอถามหน่อยว่าคนไหนจะไปอาบน้ำก่อน นักเรียนคนหนึ่งตอบว่า ก็คนที่ตัวสกปรกเลอะเทอะเขม่าควันสิครับ ไอน์สไตน์พูดว่างั้นเหรอ คุณลองคิดดูให้ดีนะ คนตัวสะอาด เห็นอีกคนตัวสกปรกเต็มไปด้วยเขม่าควัน เขาก็ต้องคิดว่าตัวเองออกมาจากปล่องควันเก่าเหมือนกัน ตัวเขาเองก็ต้องสกปรกเหมือนกันแน่ๆ ส่วนอีกคนนึง เห็นฝ่ายตรงข้ามตัวสะอาดก็คิดว่าตัวเองตัวสะอาดเหมือนกัน ตอนนี้ผม ขอถามพวกคุณอีกครั้งว่าใครที่จะไปอาบน้ำก่อนกันแน่ นักเรียนคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นว่าอ๋อผมรู้แล้ว พอคนตัวสะอาดเห็นอีกคนตัวสกปรกก็นึกว่าตัวเองต้องสกปรกแน่เลย แต่คนที่ตัวสกปรกเห็นอีกคนสะอาด ก็นึกว่าตัวเองไม่สกปรกเลย ดังนั้นคนที่ตัวสะอาด ต้องวิ่งไปอาบน้ำก่อนแน่เลย ถูกไหมครับ ไอน์สไตน์บอก มองไปที่นักเรียนทุกคน นักเรียนทุกคน ต่างเห็นด้วยกับคำตอบนี้ ไอน์สไตน์ค่อยๆพูด ขึ้นอย่างมีหลักการและเหตุผล คำตอบนี้ผิดครับ ทั้งสองคนออกมาจากปล่องไฟเก่าเหมือนกัน จะเป็นไปได้ ไงที่คนหนึ่งสะอาดอีกคนหนึ่งสกปรก นี่แหละที่เขาเรียกว่าตรรกะ เมื่อความคิดของคนเราถูกชักนำจนสะดุด ก็ไม่สามารถแยกแยะและหาสาเหตุ เหตุผลแห่งเรื่องราวที่แท้จริงออกมาได้ นั่นคือตรรกะ จงหาตรรกะ ได้ต้องกระโดดออกมาจากพันธนาการของความเคยชิน หลบเลี่ยงจากกับดักของความคิด หลีกหนีจากสิ่งที่ทำให้ หลงทางจากความรู้จริง ขจัดทิฏฐิแห่งกลมลสันดาน จากตัณหา ได้ต่อเมื่อคุณสลัดหมากทั้งหมด ที่คนเขาจัดฉากวางล่อคุณไว้ ครับ นี่ก็เป็นแรงบันดาลใจดีๆจากช่างภาพและเรื่องราวดีๆมาฝากกันนะครับ นี่ก็ขอขอบคุณครับ